วาร์ดี้ตำนานผู้ไล่ตามฝัน หรือแค่การตัดสินใจที่ผิดพลาด บทพิสูจน์ใหม่ในอิตาลีที่อาจทำทีมใหม่ปวดหัว คำโปรย สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ฟุตบอล ที่เราจะมาขยี้ทุกประเด็นร้อนให้ลึกถึงแก่นกันอีกครั้ง วันนี้เรามีเรื่องของตำนาน Premier League คนหนึ่ง ที่ตัดสินใจพลิกเส้นทางอาชีพค้าแข้งในช่วงปลาย มาหาความท้าทายใหม่ในดินแดนรองเท้าบูท ใช่แล้วครับ เรากำลังพูดถึงเจมี่ วาร์ดี้ การย้ายไปเครโมเนเซ่ในศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลี มันคือการไล่ตามฝันในวัยเด็กที่สวยหรู หรือเป็นการตัดสินใจที่สร้างปัญหาให้ตัวเองและสโมสรกันแน่ ไปเจาะลึกพร้อมกันเลยครับ เอาละครับทุกคน พอพูดชื่อเจมี่ วาร์ดี้ ภาพที่แฟนบอลส่วนใหญ่จำได้ติดตา ก็คือภาพของกองหน้าจิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้ผู้พาทีมสร้างเทพนิยายคว้าแชมป์ Premier League แบบช็อกโลก แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าในช่วงท้ายของอาชีพค้าแข้ง เขาจะเลือกเก็บกระเป๋าข้ามน้ำข้ามทะเลไปหาความท้าทายใหม่กับทีมน้องใหม่ในลีกอิตาลีอย่างเครโมเนเซ่อือหือ แค่ได้ยินข่าวตอนแรกก็ต้องขยี้ตากันเลยทีเดียวจริงไหมครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอะไรคือแรงผลักดันเบื้องหลังการย้ายทีมครั้งนี้ เงินหรอ ชื่อเสียง หรืออะไรกันแน่ คำตอบที่วาร์ดี้ให้สัมภาษณ์กับไทม์ดาโซน ดี เอ แซด เอ็น อาจจะทำให้แฟนบอลหลายคนต้องอมยิ้มเลยครับ เพราะมันช่างโรแมนติกซะเหลือเกิน วาร์ดี้เปิดใจว่าเขามีไอดอลในวัยเด็กที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญ และคนคนนั้นก็คือไม่ใช่ใครที่ไหนครับ เขาคืออเลสซานโดร เดลเปียโร ตำนานกองหน้าทีมชาติอิตาลีและสโมสรยูเวนตุส วาร์ดี้เล่าว่า ตอนผมยังเด็ก ผมได้ดูเดลเปียโรลงเล่น เขาเล่นได้ยอดเยี่ยมมากๆ การได้เห็นเขาทำประตูในเกือบทุกสัปดาห์นั้น เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวผมอย่างมาก โอ้โห คิดดูสิครับ เด็กชายคนหนึ่งที่นั่งดูยอดกองหน้าชาวอิตาเลียนจบสกอร์คมกริบผ่านหน้าจอทีวี วันนี้เขาได้โอกาสมาโลดแล่นในลีกเดียวกันกับไอดอลของเขาแล้ว มันเป็นอะไรที่เหมือนฝันเลยนะ และวาร์ดี้ก็ไม่ได้แค่ฝันครับ เขาตั้งเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนเลยด้วย เขาบอกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่แล้ว การพยายามทำแบบเดียวกันนี้ มันเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากๆ พูดง่ายๆก็คือ เขาอยากจะยิงประตูในเซเรียอาให้ได้เหมือนที่เดลเปียโรเคยทำไว้ นี่แหละครับ passion ของนักฟุตบอลตัวจริง ไม่ใช่แค่ย้ายมาเล่นๆเพื่อรับเงินเดือนในช่วงท้ายอาชีพ แต่มันคือการทำตามความฝันในวัยเด็กล้วนๆเลย แต่ทว่าเส้นทางของฮีโร่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปครับ พอเรื่องราวฝั่งความฝันอันสวยหรูจบไป เราต้องตัดภาพมาที่โลกแห่งความเป็นจริง ที่มันอาแฮม ช่างปวดหัวซะเหลือเกิน เพราะดูเหมือนว่าการย้ายมาครั้งนี้ของวาร์ดี้จะสร้างปัญหาให้ทีมใหม่ปวดหัวตุ๊บๆตั้งแต่ยังไม่ทันได้ยิงประตูแรกเลยครับ เรื่องของเรื่องก็คือที่พักอาศัยของวาร์ดี้เนี่ยแหละครับ แทนที่เขาจะเลือกบ้านพักใกล้ๆสโมสร เพื่อให้สะดวกต่อการเดินทางไปซ้อมและแข่งเหมือนนักเตะส่วนใหญ่ แต่พ่อหนุ่มวาร์ดี้ของเรากลับเลือกไปตั้งรกรากที่เมืองซาโล ซึ่งอยู่ริมทะเลสาบกาดา แน่นอนครับว่าเมืองนี้บรรยากาศดี วิวสวย อากาศบริสุทธิ์ เหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจ แต่มันดันอยู่ห่างจากสนามซ้อมและสนามเหย้าของสโมสรเครโมเนเซ่ไปประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ใช่ครับ ฟังไม่ผิด แปดสิบ กิโลเมตร ไปกลับก็ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตร ขับรถกันจนเพลินไปเลยสิครับงานนี้ การตัดสินใจเลือกที่พักที่ไกลขนาดนี้ เลยกลายเป็นประเด็นถกเถียงขึ้นมาทันที ลองคิดภาพตามนะครับ นักฟุตบอลที่อายุใกล้จะแตะเลข สามสิบแปด ปีเข้าไปแล้ว ร่างกายต้องการการฟื้นฟูและการพักผ่อนมากกว่านักเตะหนุ่มๆ แต่กลับต้องมาเสียพลังงานและเวลาไปกับการเดินทางไกลๆทุกวัน มันอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความฟิต สภาพร่างกายและประสิทธิภาพในสนามได้เลยนะครับ นี่มันเป็นการเพิ่มความเครียดให้ร่างกายโดยไม่จำเป็นหรือเปล่า คำถามนี้ดังขึ้นมาในหัวของแฟนบอลและนักวิจารณ์หลายคนเลยล่ะครับ แล้วผลกระทบมันเห็นชัดแค่ไหน เราอาจจะพอเห็นเค้าลางได้จากเกมนัดประเดิมสนามของเขาครับ ในเกมที่เครโมเนเซ่บุกไปเยือนเวโรนาเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายนที่ผ่านมา วาร์ดี้ได้ลงสนามเป็นครั้งแรกในฐานะตัวสำรอง เขาถูกส่งลงไปในนาทีที่ ห้าสิบแปด โดยผลการแข่งขันนั้นจบลงด้วยการเสมอกันไปแบบไร้สกอร์ ศูนย์ต่อ ศูนย์ แต่สถิติส่วนตัวของวาร์ดี้ในเกมนั้นสิครับที่น่าเป็นห่วงมากๆ ตลอดเวลาที่อยู่ในสนาม เขาไม่ได้ยิงประตูเลยแม้แต่ครั้งเดียว สัมผัสบอลไปหมดแค่ เจ็ด ครั้ง จ่ายบอล ห้า ครั้ง และเข้าสกัดสำเร็จแค่ หนึ่ง ครั้ง อือหือ นี่มันสถิติของกองหน้าระดับตำนาน Premier League จริง ๆ หรือเปล่าครับ การมีส่วนร่วมกับเกมน้อยขนาดนี้มันน่าใจหายเหมือนกันนะครับ แล้วพอฟอร์มเป็นแบบนี้ประกอบกับประเด็นเรื่องการเดินทางไกล ก็มีนักข่าวไปจี้ถามวาร์ดี้ตรงๆเลยว่า เขายังมีแรงพอที่จะแข่งขันในระดับสูงได้อยู่หรือเปล่า แต่ขึ้นชื่อว่าเจมี่วาร์ดี้แล้ว เขาไม่เคยยอมแพ้อะไรง่ายๆอยู่แล้วครับ เขาตอบกลับไปอย่างมั่นใจว่า อายุเป็นเพียงตัวเลข ตราบใดที่ขาของผมยังวิ่งได้ ตราบใดที่ผมยังรู้สึกเบาสบายเหมือนเดิม ผมจะสู้ต่อ ไม่มีทีท่าว่าผมจะช้าลงเลยในตอนนี้ สุดยอดไปเลยครับ เอาละครับ หลังจากที่เราได้ฟังทั้งเรื่องราวความฝันและปัญหาที่เกิดขึ้นจริงกันไปแล้ว ก็มาถึงช่วงที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือมุมมองส่วนตัวของผมต่อสถานการณ์นี้ครับ มุมมองส่วนตัว ความโรแมนติกที่อาจสวนทางกับความเป็นจริง สำหรับผมแล้ว เคสของเจมี่วาร์ดี้กับเครโมเนเซ่นี่ มันเหมือนหนังคนละม้วนที่ฉายอยู่ในเรื่องเดียวกันเลยครับ ด้านหนึ่งคือความโรแมนติกของการไล่ตามความฝันในวัยเด็ก การได้เจริญรอยตามไอดอลอย่างอเลสซานโดร เดลปิเอโรในลีกอิตาลี มันเป็นพล็อตเรื่องที่สวยงามและน่าเอาใจช่วยมากๆ เราได้เห็น passion ที่ยังลุกโชนของนักเตะที่หลายคนคิดว่าน่าจะหมดไฟไปแล้ว มันคือการพิสูจน์ให้โลกเห็นว่า อายุเป็นเพียงตัวเลขอย่างที่เขาพูดจริง ๆ ผมเชื่อว่าแรงผลักดันทางใจแบบนี้แหละครับ ที่เป็นเหมือนน้ำมันหล่อเลี้ยงนักกีฬาให้อยู่ในระดับท็อปได้ยาวนาน การมีเป้าหมายที่ชัดเจน ว่าจะยิงประตูในเซเรียอาให้ได้เหมือนไอดอล มันคือแรงกระตุ้นชั้นยอดที่จะทำให้เขามุ่งมั่นในการฝึกซ้อม และเค้นฟอร์มเก่งออกมา วาร์ดี้ไม่ใช่แค่นักเตะ แต่เขาคือสัญลักษณ์ของคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา จากคนงานในโรงงานสู่แชมป์ Premier League จิตใจนักสู้แบบนี้แหละครับ คือจุดแข็งที่สุดของเขา และมันอาจจะเป็นสิ่งที่พาเขาผ่านอุปสรรคครั้งนี้ไปได้ แต่ในอีกด้านหนึ่ง เราก็ต้องยอมรับความจริงที่โหดร้ายของโลกฟุตบอลอาชีพครับ ความจริงที่ว่าร่างกายของมนุษย์มีขีดจำกัด และเวลาไม่เคยรอใคร การตัดสินใจเลือกที่พักที่ต้องเดินทางไกลถึง แปดสิบ กิโลเมตรต่อวันสำหรับนักเตะวัย สามสิบแปด ปี ในมุมมองของผม มันเป็นการตัดสินใจที่เสี่ยงและน่ากังวลอย่างยิ่งครับ ลองนึกภาพตามนะครับ การฟื้นฟูร่างกายหลังการซ้อมหรือการแข่งขันสำหรับนักเตะในวัยนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ทุกนาทีของการพักผ่อนมีค่า แต่การต้องมานั่งอยู่หลังพวงมาลัยวันละหลายชั่วโมง มันคือการสูญเสียเวลาพักผ่อนอันมีค่านั้นไปโดยตรง ความเหนื่อยล้าจากการเดินทางจะสะสม และมันจะส่งผลต่อความสดของร่างกายในสนามอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ กล้ามเนื้อที่ควรจะได้พัก กลับต้องมาเกร็งอยู่กับการขับรถ มันอาจจะเพิ่มความเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บได้ง่ายขึ้นด้วยซ้ำไป สถิติในเกมเดบิวต์ที่เขาแทบไม่มีส่วนร่วมกับเกมเลย แม้เราจะบอกว่ามันเป็นแค่เกมแรกยังต้องปรับตัว แต่ลึกๆแล้วมันก็เป็นสัญญาณเตือนที่น่ากลัวครับ มันสะท้อนให้เห็นว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมเต็มร้อยทั้งในแง่ของความฟิตและการปรับตัวเข้ากับแท็กติกของทีมใหม่ ซึ่งปัญหาการเดินทางนี่แหละครับ ที่อาจจะเป็นตัวการบั่นทอนกระบวนการปรับตัวของเขาให้ช้าลงไปอีก เครโมเนเซ่ในฐานะทีมน้องใหม่ เป้าหมายหลักของพวกเขาก็คือการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดในลีกสูงสุด พวกเขาต้องการกองหน้าตัวเป้าที่เฉียบคม และพร้อมเป็นที่พึ่งของทีมได้ทันที การเซ็นสัญญากับวาร์ดี้คือการเดิมพันครั้งใหญ่ พวกเขาไม่ได้คาดหวังแค่ชื่อเสียง แต่คาดหวังประตูและประสบการณ์ที่จะมาช่วยประคองทีม แต่ถ้าจุดแข็งที่พวกเขาหวังพึ่ง กลับกลายเป็นจุดอ่อนที่ต้องมาเหนื่อยล้ากับการเดินทางทุกวัน มันอาจจะทำให้สมดุลของทีมเสียไปเลยก็ได้ คำพูดที่ว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข นั้นเป็นคำพูดที่ทรงพลังและปลุกใจได้ดีเยี่ยมครับ แต่ในสนามฟุตบอลระดับสูง ขาและปอดของเรามันไม่เคยโกหกครับ ถ้าสภาพร่างกายไม่พร้อมเต็มร้อย ต่อให้ใจสู้แค่ไหน มันก็ยากที่จะเอาชนะคู่แข่งที่สดและหนุ่มกว่าได้ โดยสรุปแล้วในมุมของผม การย้ายทีมครั้งนี้ของวาร์ดี้มันคือดาบสองคมอย่างแท้จริงครับ คมแรกคือด้านของจิตใจและแรงบันดาลใจ ซึ่งมันอาจจะผลักดันให้เขาสร้างเรื่องมหัศจรรย์ขึ้นมาอีกครั้งก็ได้ ใครจะไปรู้ แต่คมที่สองคือด้านของกายภาพและความเป็นจริง ซึ่งการตัดสินใจเรื่องที่พักของเขา มันดูจะสวนทางกับหลักการดูแลตัวเองของนักกีฬาอาชีพในวัยนี้อย่างสิ้นเชิง ผมยังคงอยากจะเชื่อในจิตใจนักสู้ของเขานะครับ อยากเห็นเขาวิ่งดีใจหลังยิงประตูแรกในเซเรียอาได้สำเร็จ แต่ในขณะเดียวกัน ผมก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ว่าการเดินทางไกลที่เขาสร้างขึ้นมาเองนี้ จะกลายเป็นตัวเร่งให้เข็มนาฬิกาในอาชีพค้าแข้ง เดินเร็วขึ้นจนถึงจุดสิ้นสุดเร็วกว่าที่ควรจะเป็นหรือไม่ บทพิสูจน์ที่แท้จริงของเจมี่ วาร์ดี้ในอิตาลี มันอาจจะไม่ได้อยู่แค่ในสนามฟุตบอล แต่อยู่บนถนนระยะทาง แปดสิบ กิโลเมตร เส้นนั้นก็เป็นได้ครับ เราคงต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดจริง ๆ ครับ ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวเครโมเนเซ่ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ